สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บผมสนุกเกอร์มาพร้อมกับคนข้างๆนี้คือเลิฟบัตวัยรุ่นสายควัน โอ้โห กับรายการสายควันทันข่าว
สายควันทันข่าว กับ channel ใหม่ของเรา Thaistick Online นี่คือรายการข่าวสายควันทันข่าว เราไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนทำผิดกฎหมายนะครับ เราเพียงนำเสนอข่าวความเป็นจริงความเป็นไปสายควันทั่วโลกอ่า
มีอะไรน่าสนใจมุมไหนของโลกเอามาพูดคุยกันเทปแรกของเราเนี่ยคุณเลิฟบัตวัยรุ่นสายควันคุณมีอะไรมานำเสนอครับ
ไป น่า เรื่องแรกเลยรู้จักประเทศอเมริกาไหมครับ
ผมรู้จัก
พูดถึงสายควันในอเมริกาตอนนี้มันมีความก้าวหน้าและเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกเปิดศักราชใหม่ของ สองพันสิบเจ็ด ขึ้นมาสนุกเกอร์คุณรู้จัก
ฮะ
hollywood ไหม
คุณถามว่าผมรู้จักไหมผมต้องรู้จักสิครับผมชื่ออะไร
สนุกเกอร์
คุณบอกเปิดศักราชผมชื่อสนุกเกอร์ยิงแต่ละครั้งนะครับทาแป้ง hollywood ที่มือนี่ลูกขาวพุ่งไปปั๊บลูกแดงกระจายลงหลุมเลย
วูด ฮอลลีวูด
ฮ่า
เดี๋ยวว่าคนละ hollywood แล้วล่ะ
อ่ะไม่ใช่แป้งเหรอ
ไม่ใช่ดิเมืองดิเมืองนี่สัตว์
อ๋อเมืองหนังขอโทษขอโทษก็คือเมืองหนังแล้วก็ถ้าพูด hollywood เนี่ยส่วนมากคนทั่วโลกเข้าใจเลยมันจะมีสัญลักษณ์ป้ายที่เขียนคำว่า
อ่า
hollywood S
แลนด์มาร์คของ เมือง
H O L L Y W O O D อยู่บนภูเขา
อ่า hollywood
เออ
แต่ขอโทษครับเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมสองศูนย์หนึ่งเจ็ดวันแรกของปีสองพันสิบเจ็ดครับป้าย
อ่ะ
hollywood ที่คุณพูดเมื่อกี้น่ะ
ทำไม
มีใครไม่รู้ทะลึ่ง
ฮะ
พิเรนไปเปลี่ยนป้ายจาก hollywood แม่งเป็น
เฮ้ย
hollyweed
จากวู
เป็น weed
W O O D เป็น W E E D
E E D Hollyweed
แล้ววีมันหมายถึงอะไรครับ
อ่าคำว่า weed เนี่ยก็เป็นแสลงภาษาแสลงเนี่ยมันแปลว่ากัญชาคือ
อ่า ฮึรู้กันเลย
อ่าคือกัญชาอ่าทีนี้จากป้าย
อ๋อ
hollywood เป็น hollyweed เนี่ย
แล้ว holy เนี่ยมันเหมือนกับว่าศักดิ์สิทธิ์
อะไรประมาณนั้น
มีความสุข
ทุกคนช็อกคือมันป้ายใหญ่มากฮอลลีวูดอ่ะอยู่เปลี่ยนเป็น
เออ
hollyweed เพราะอะไรยังไม่มีใครรู้ใครทำก็ยังไม่รู้แต่ว่าดังมีถ่ายทอดทั่วโลกซีองค์ซีเอ็นกระจายข่าวสตีฟโอ
เออ โอ้ยนี่นี่
โอดาร่า
จากทีมแจ็คแอสครับ
แจ็คแอสดังมากยังไอฮาไปถ่ายรูปบอกฉันไม่รู้จักว่าใครทำแต่แม่งนับถือเลยว่าแม่งกล้าทำ
โอ้โห
ฮอลลีวูด
แล้วมันไม่ใช่ง่ายๆนะฮะ
ไม่ใช่ง่ายๆ
ป้ายในไซส์เนี่ยแบบไปยืนเนี่ยโอ้โห
ใหญ่มากใหญ่
ขนาดใหญ่
เออที่เขาไปทำหมายความว่า
เหตุการณ์ที่มันเกิดกับป้ายเนี้ยไม่ใช่ครั้งแรก
เหตุการณ์เนี้ย ครั้งแรกเมื่อก่อนมีคนก็เลนนั่งอย่างเงี้ยแหละหลายรอบแล้วไม่ว่าจะเป็นออยลี่วูอะไรแบบเต็มไปหมดมีคนมาเปลี่ยนป้าย
อ่า เปลี่ยนป้ายเป็นออยลี่วูดบ้างอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เว็บไซต์ independent dot co dot uk นะครับผม research มาคือเขาบอกว่าการเปลี่ยน hollywood เป็น hollyweed เนี่ยเนี่ยมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนครับเป็นวันเดียวกันเลย
ครับ หนึ่งมกราคม
หนึ่งมกราคมหนึ่งเก้าเจ็ดหกครับผมมีคนมาทะลึ่งเปลี่ยนป้าย hollywood เป็น hollyweed ครั้งหนึ่งแล้ว
ทำมาก่อนแล้ว
ทำมาก่อนแล้วคนเนี้ยเป็นนักศึกษามหาลัย
อ่า อ่า
California State University Northridge นะครับแดนนี่ไฟกูดแดนนี่ไฟกูด
แต่นี่ แย่
แฟกูดแย่แต่คนเนี้ยเป็นนักศึกษาศิลปะ
อ่า
แล้วในช่วงปีนั้นรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยออกกฎหมายออกมาใหม่เป็นเกี่ยวกับนโยบายกัญชาที่ออกมาใหม่
อ๋อ
มีเกี่ยวกับ medical use ก็คือทางการแพทย์ มีการผ่อนปรนกฎหมายขึ้นมา มีคนไปถามเฮ้ยแดนนี่
ครับ
มึงคิดสตรีอะไรวะถึงอยู่ๆก็ไปเปลี่ยนป้าย
อย่างนั้นเลย
ใช่แดนนี่บอกอ๋อ I สร้างงานศิลปะนะ I ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนรำคาญอะไร เพราะกฎหมายที่ออกในรัฐของ I เนี่ย มันกระทบชีวิต
เอ้ย
ของ I ทบ
อยากแสดงออก คือคุณคุณจะบอกว่าในปีนั้นอ่ะเมื่อย้อนไป
ของ I
สี่สิบ ปีน่ะคือกฎหมายของบ้านเมืองเขา
ใช่ อ่า
อนุญาตให้ใช้กัญชาในทางการแพทย์
ทางการการแพทย์เขาก็เลยเฮ้ยมีผลกระทบอยากแสดงออกสร้างงานศิลปะเขาก็เลยไปใช้ผ้าสี่ผืน ไปดัดแปลงไปปิดป้ายไปต่อเติมให้ตัว O O เป็นตัว E อ่ะทีนี้เขาก็ทำออกมาสร้างสร้างไม่ได้ทำลายอะไร ไม่ได้ไม่ไม่ได้ทำลาย
คือต้องบอกว่า shape ของตัวอักษร O เนี่ยกับตัวกับตัว
เหมือนเดิม
E เนี่ยมันคล้ายๆกันอยู่
ใช่ ใช้ผ้ามาแปะ
ปิดอันนึงแต้มอันหน่อย
แปะอันนึงได้เลยเป็นเป็นตัวใหม่แล้วอ่ะ
แต่บอกว่าป้ายผ้าเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าป้ายเล็กนะครับแม่งต้องตั้งใจมากเออประเด็นประเด็นคือมึงเตรียมผ้าไปพอดีเนี่ยมึงต้องเคยมาสำรวจก่อนแล้ว
ตั้งใจ แต่เดนนี่มึงอะบุกรุกมึงอะบุกรุกสถานที่ราชการนี่
<laughs>
ผิดกฎหมายอยู่ดี
เออ
นั่นแหละครับมันก็ย้อนแย้งอยู่แต่ว่าอ่าอ่านั่นก็ปล่อยให้เป็นเรื่องภายในของเขาแต่เรื่องของปีนี้เนี่ยสองพันสิบเจ็ดที่เกิดขึ้นเนี่ยถามว่าแรงบันดาลใจของเขาหรือเป้าหมายของเขาเพราะอะไรไม่ยังไม่มีใครรู้นะครับ
ที่ เออ เดาได้ไหม
เราก็เดาก็คือแค่เดานะเพราะว่าเมื่อเดือนพฤศจิกาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับมีเก้ารัฐนะครับในสหรัฐอเมริกาเขาเปิดโหวตลงประชามติแก้กฎหมายกัญชารัฐเขาถามประชาชนว่าขอแก้กฎหมายกัญชาเนี่ยโอเคไหมอ่ะมีเก้ารัฐครับผมที่ขอโหวตกัญชาใช้ทางการแพทย์และใช้เพื่อความเพลิดเพลินก็มีรัฐอาร์คันซอ
อืม อืมครับ
ฟลอริดามอนทานา
อือหือ
นอร์ทดาโกตา
เยี่ยม
แมสซาชูเซตส์เมนเนวาดาแคลิฟอร์เนียและแอริโซนา
ว้าว โอ้โห ภาษาอังกฤษดีมาก อ่ากินดีมาก
แต่ประเด็นว่าจากเก้ารัฐเนี่ยมีแปดรัฐที่ชนะโหวตยอมรับประชาชนโหวตแล้วชนะพลาดอยู่รัฐเดียวคือแอริโซนาแพ้ประชาชนส่วนใหญ่โหวตไม่ผ่านก็คือไอ้ผิดกฎหมาย
เอาแล้ว แล้วสายเขียวในเมืองนั้นน่ะ
ก็ร้องไห้ ลูกเมีย
ผมได้ผมได้ข่าวว่ายอดจองรถบัสจากอาริโซนาไปรัฐอื่นๆอีกแปดรัฐนี่เยอะมากเลยนะครับ
เยอะมาก ในบขสอาริโซนาคนในรัฐก็คาดเดาไปต่างๆนานานะครับว่าเพราะอ๋อเพราะในอาริโซนาก่อนโหวตเนี่ยเขามีการรณรงค์ต่อต้านไม่กัญชาถูกกฎหมายซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครลงขันมาเงินที่ใช้ในแคมเปญนี้หกล้านเหรียญ
<laughs> อืม อืม อ่า
ยู เอส ดอลลาร์เพื่อต่อต้านไม่ให้กัญชาถูกกฎหมายในอาริโซนาเราก็ไม่รู้ก็เป็นการพูดกันไปนะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงอ่า
อืม หรือว่าเราก็หยิบข่าวสารที่มันอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อ่าอ่าอ่าแต่ที่แน่ๆก็คือมีแปดรัฐแน่นอนครับเปิดปลดล็อกให้ใช้กัญชาได้อย่างถูก
เอามาเล่าให้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นทางการแพทย์หรือทางคราย
ซึ่งซึ่งแคลิฟอร์เนียเนี่ยเป็นรัฐที่เปิดให้กัญชาด้วยความเพลิดเพลินการใช้กัญชาเพื่อความเพลิดเพลินเนี่ยหมายความว่ายังไงเพลิดเพลินเนี่ยก็คือการ
อืม
relax ก็คือคล้ายๆการเสพของมึนเมาเช่นเหมือนแอลกอฮอล์ซึ่งนั่นเป็นรายละเอียดของแต่ละรัฐเขาจะกำหนดเองว่าอายุเท่าไหร่ถึงจะใช้ได้ใช้ที่ไหนจำนวนเท่าไหร่
อ่า อ่าฮะ
จะปลูกได้หรือไม่ได้หรือต้องซื้ออย่างเดียวอะไรก็ว่ากันไปไอ้นั่นคือเป็นการจัดการนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยให้มียาปุนบืดบืดบืดกันเดินข้างถนน
ทำ อืม คือก็ไม่ใช่ว่าเด็กอายุสิบเอ็ดไปเดินซื้อเนื้อแบบเนื้อฉีกดูดปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดไม่ใช่ขนาดนั้น
ไม่ใช่ ใช่ ก็พูดง่ายๆว่าเขามีการจัดการอีกนะครับผมไม่ใช่ว่าซีซัวไม่ต้องกลัว
อื มสำหรับคนที่ดูอยู่มันก็จะมีสองทางสายควันจ๋าแบบเฮ้เฮ้ยเราสองคนมาพูดถึงก็เฮ้ยที่อื่นเขาเปิดเสรี
อืม ใช
กับอี่กคนหนึ่งที่เป็นห่วงก็คือเอ๊ะถ้าปล่อยไปแล้วมันจะมีความน่าวิตกกังวลไหมก็ต้องบอกออกตัวก่อนว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยถึงระเบียบการใช้นะครับอย่างที่เลิฟบัสวัยรุ่นสายควันพูดไว้
อ่าอ่า
ไข่ผัดกะเพราแถวนี้อีกแล้วเนี่ย
อืม
แต่แต่ก็ต้องออกยืนยันเลยว่ารายการเราเนี่ยฮะสายควันทันข่าวที่มาพูดมาเล่าเนี่ยเราไม่ได้สนับสนุนทำการผิดกฎหมาย
ครับผม ทำผิดกฎกฎหมายสอง
ไม่ว่าจะเป็นตัวบทกฎหมายของบ้านเมืองเขาหรือเจ้าแดนนี่อะไรนะ
เข้าเออ ก็เดนนี่ไฟกุดนะ
ไปกูที่ไปกระทำการอุกอาจบุกรุกเข้าไปนั้น
วัยรุ่นที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับเขาบอกเขาสร้างงานศิลปะสร้างได้ครับแต่ขออย่างหนึ่งอย่าสร้างความเดือดร้อนให้สังคมอย่าทำผิดกฎหมายนะครับผม
เออ ก็ถ้าเอาจริงๆแล้วแบบถ้ามันเป็นงานศิลปะจริงๆก็ไปติดต่อเจ้าของพื้นที่บอกผมอยากเอาป้ายผ้าไปปิด
เออ ใช่ ใช่
ดัดแปลงเป็นคำนี้คุยกับเขาดีๆ
ใช่ สุดท้ายก่อนจากนะครับยังไงเราก็ขอยืนยันคำเดิมนะครับไม่แนะนำนะครับผมให้ใครทำผิดกฎหมายสร้างความเดือดร้อนในสังคมต่างๆนานานะครับผม
ก็อย่างที่เลิฟบัสนะครับวัยรุ่นสายควันนะพูดเอาไว้ว่ารายการของเราสายควันทันข่าวไม่สนับสนุนให้ทุกคนทำผิดกฎหมายเราเพียงแค่หยิบยกข่าวที่มันเกิดขึ้นในมุมของโลกได้เล่าให้ฟังกันถ้าติดใจนะครับคุณสามารถติดตามรายการของเราได้ต่อนะครับกับสายควันทันข่าวได้ทาง
ไหม กัน งั้น ข่าวใน
channel ของ Thai Stick Online
นะครับผมออนไลน์ กับพวกเราสายควันบันเทิง
ทันข่าว โอ้โห โอ้ย